Lovestory เรื่องวุ่นๆของหนุ่มนักรัก ซีซั่น สาม กับเรื่องกล่องสุ่มรัก พาร์ท หก หลังจากนั้นเราก็เดินทางกลับบ้านกันทันที ตลอดเวลาเสือไม่เคยเข้ามาใกล้ผมเกินหนึ่งเมตร แม้แต่สายตาของเขาเอง ก็ไม่ยอมหันมามอง จนกระทั่งตอนนี้เรากลับมาถึงที่พัก ผมหันไปมองประตูตรงข้ามเล็กน้อย ก่อนจะเข้าห้องตัวเอง และหวังว่าจะมีเสียงเคาะเบาๆจากหน้าห้อง แต่สุดท้ายก็ไม่มี ชีวิตอันเงียบสงบของผมกลับมาเหมือนเดิมอีกครั้ง ไม่มีคนเข้ามาวุ่นวายเหมือนอย่างก่อนหน้านี้ และแน่นอนว่ามันให้ผมนั้นรู้สึกสบายใจมากขึ้น แต่ลึกๆแล้วผมกลับรู้สึกว่ามันไม่ใช่ ปกติผมจะมีเสือเข้ามาคอยดูแลอยู่ตลอด แต่ตอนนี้ผมกลับต้องทำมันเอง แถมเวลาเจอกับเสือ เขาก็ทำทีมองไม่เห็นผม ซึ่งนั่นมันทำให้ผมนั้นรู้สึกเจ็บปวดมาก ขวัญ วันนี้กินอะไรดีเนี่ย ตอนนี้ผมกับพี่บันนี่ยังคงเลือกกินข้าวกันที่ร้านเดิม แต่ครั้งนี้ผมกลับได้แต่มองยืนป้ายเมนูตรงหน้า พร้อมกับความรู้สึกว่างเปล่า หากเป็นปกติ ผมคงถามตัวเองว่าจะกินอะไรดี แต่ตอนนี้กลับมาเป็นแบบนั้น อะไรเนี่ย ทำไมยืนนิ่งแบบนี้ล่ะ เปล่าครับ ผมฝืนยิ้ม ก่อนจะหันไปสั่งเมนูเดิมๆที่กิน จากนั้นก็กลับมานั่งที่เดิม สายตามองไปรอบด้านเพื่อหวังว่าจะทำให้ตัวเองนั้นรู้สึกดีขึ้น แต่มันกลับไม่ได้เป็นแบบนั้น เมื่อผมหันไปเจอกับเสือที่กำลังเดินมาที่ร้านเพื่อกินข้าวไม่ต่างจากผม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เขาทำเพียงแค่เดินผ่านผมไป และไปทางพี่บันนี่ที่ยืนสั่งข้าวอยู่ แล้วจากนั้นก็เดินมานั่งร่วมโต๊ะด้วยกัน ขวัญ พี่ชวนเสือมานั่งด้วยนะ พี่บันนี่รีบบอก ก่อนจะจัดการที่นั่งให้ ผมเองก็ได้แต่นั่งมองโดยไม่พูดอะไร และรอดูว่าคนตรงหน้านั้นจะพูดอะไรกับผมหรือเปล่า แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เสือไม่แม้แต่จะมองไปทางผม แต่เขานั้นกลับคุยกับพี่บันนี่อย่างออกรส จนผมนั้นเป็นท่าอากาศไปเลย พอข้าวที่สั่งได้มา เราต่างก็กินส่วนของตัวเอง แต่พอผมนั้นฝืนกินไม่ลง ก็เลยจัดการไปได้แค่เพียงครึ่งจานเท่านั้น พี่บันนี่ ผมไปก่อนนะครับ ฝากจ่ายเงินด้วย ผมยื่นเงินให้ ก่อนจะรีบลุกขึ้นจากตรงนั้น ผมเดินไปให้ไกลจากตรงนั้นให้เร็วที่สุด เพราะผมไม่อยากอยู่ตรงนั้นอีก แค่นี้ก็รู้สึกแย่กับตัวเองมากแล้ว และสุดท้ายผมก็มาหยุดที่ทางหนีไฟ แล้วนั่งลง พร้อมกับความรู้สึกแย่ๆ ในหัวของผมตอนนี้เต็มไปด้วยเรื่องของเสือ ตอนนี้เขาไม่เพียงหนีห่างจากผม แต่เขามองไม่เห็นผมเลยด้วยซ้ำ และไม่รู้ว่าทำไมน้ำตาต้องไหลออกมาด้วย บ้าเอ้ย ช่วงบ่ายผมกลับเข้าไปทำงานด้วยสภาพดวงตาที่บอบช้ำจากการร้องไห้ แม้จะไม่เข้าใจว่าทำไมตัวเองต้องเป็นแบบนั้น แต่พอได้ร้องไห้ออกมาแล้ว ทำให้ตัวเองนั้นรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น แต่ช่วงจังหวะที่เดินกลับไปที่หน้าของตัวเอง ผมก็ต้องเดินสวนกับเสือ แต่พอหันไปมองแล้ว ผมกลับเจอเพียงแค่สายตาว่างเปล่าที่มองกลับมาเท่านั้น ขวัญเป็นไรอะ ทำไมตาบวมแบบนั้นล่ะ เสียงร้องทักของพี่บันนี่ทำให้หลายคนนั้นหันมามองผมอย่างสนใจ แต่ผมกลับทำเพียงแค่ส่ายหน้าเบาๆ และรีบเดินกลับไปที่หน้าของตัวเอง แต่ถึงอย่างนั้นพี่บันนี่ก็ไม่คิดปล่อยผ่าน รีบเดินตามมาติดๆ ใครทำอะไรบอกพี่มา ไม่มีอะไรหรอกครับ ผมก็แค่มีเรื่องให้คิดนิดหน่อยอ่ะ เสือใช่ไหม ผมรีบส่ายหน้าทันที นั่นไม่ใช่ความผิดของเสือ แต่คนที่ผิดคือผมเอง ของขวัญที่พี่รู้จักอ่ะ ไม่เคยเป็นแบบนี้นะ พี่บันนี่ตบบ่าผมเบาๆ เรียกชื่อผมถูกสักทีนะครับ ผมแกล้งแซวพร้อมยิ้มเล็กน้อย นั่นเลยทำให้พี่บันนี่ยิ้มตามไปด้วย เรียกถูกอ่ะ ก็ไม่ใช่พี่นะสิ ว่าแต่ได้คุยกับเสือบ้างหรือยังเนี่ย ยังครับ แค่เดินผ่านน่ะ เขายังไม่มองผมเลยด้วยซ้ำอ่ะ ตอนกินข้าวพี่ก็น่าจะเห็นแล้วว่าผมอ่ะไม่อยู่ในสายตาเขาเลย ผมพูดออกไปตามตรง พี่ว่าเราควรไปปรับความเข้าใจกับเสือนะ ทำยังไงล่ะครับ ในเมื่อมองเขายังไม่มองผมเลยอ่ะ เราเนี่ยนะ พี่บันนี่ส่ายหน้าเบาๆ และเดินกลับมาที่โต๊ะทำงานของตัวเอง หยิบกล่องอะไรมาสักอย่างติดมือกลับมาหาผมอีกครั้ง เอาไป อาหารญี่ปุ่นที่แกชอบอ่ะ พี่ซื้อมาให้เหรอครับ ไม่ใช่พี่หรอก คนที่ซื้ออ่ะก็คือเสือน่ะ เสือเหรอครับ ก็ใช่น่ะสิ พอเห็นว่าขวัญกินข้าวไปนิดเดียวอ่ะ ก็จัดการสั่งมันมาให้ แล้วก็ให้พี่เอาข้าวมาให้ขวัญเนี่ยแหละ พี่บันนี่อธิบายถึงที่มาของมัน แล้วเขาได้พูดอะไรอีกไหมครับ ผมถามต่อ ก็แค่ฝากให้พี่ดูแลเราด้วยน่ะ ทำไมหรอ มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย มีสิครับ ผมรีบลุกขึ้นทันทีทำให้พี่บันนี่นั้นต้องงงว่าอยู่ๆผมเป็นอะไรไป เดี๋ยวจะไปไหนเนี่ย ไปหาเสือนะครับ และไม่รอให้เสียเวลา ผมก็รีบเร่งฝีเท้า และตรงไปยังแผนกฝ่ายขายทันที ทันทีที่เปิดประตูเข้าไป ผมก็ต้องแปลกใจเมื่อภายในห้องนั้น มีเพียงแค่พี่ปูคนเดียว และแน่นอนว่าไม่เห็นผมเดินเข้ามา ก็ต้องทำหน้าสงสัยเล็กน้อย ขวัญมาเอางานเหรอ พี่อะยังทำไม่เสร็จเลยนะ พี่ปูรีบบอกทันที แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการในตอนนี้ ไม่ใช่ครับ ผมมาหาเสือนะครับ ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน พี่ปูพอทราบไหมครับ เสือเหรอ พี่ปูหันไปมองยังโต๊ะที่ว่างเปล่า แล้วจึงหันมาตอบ ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ห้องครัวนะ เห็นว่าไปชงกาแฟอ่ะ ขวัญจะรอก่อนไหม ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมอ่ะไปหาที่นั่นเลยดีกว่า ขอบคุณมากนะครับ พอรู้ว่าเสืออยู่ที่ไหน ผมก็รีบเร่งฝีเท้าไปที่นั่นทันที และพอถึงก็เห็นเขากำลังยืนชงกาแฟอยู่ เสือ ผมรีบเรียกคนตรงหน้าทันที แต่เสือกลับทำเพียงแค่ยืนนิ่ง ราวกับไม่ได้ยินเสียงของผม จนผมนั้นต้องเดินเข้าไปประชิดตัว และจับมือเขาเอาไว้ แต่เพราะความไม่ระวัง กาแฟที่เสือเพิ่งชงยังร้อน ก็เลยหกใส่มือ ผมรีบชักมือกลับ พร้อมกับความรู้สึกแสบร้อนทั้งมือ เป็นไรไหม เสือรีบวางแก้ว และดึงมือผมไปดูด้วยความเป็นห่วง ยอมคุยสักทีนะ ผมยิ้มออกมาเมื่อเห็นเสือนั้น หันมาให้ความสนใจ โดยไม่สนใจเลยว่าตัวเองนั้นจะเจ็บขนาดไหน ทำไมไม่ระวังเนี่ย เสือบ่นออกมาเบาๆ พร้อมกับดึงมือผมไปที่ก๊อกน้ำ จากการเปิดให้น้ำเย็นๆลงสัมผัสกับส่วนที่โดนน้ำร้อน ความเย็นของมันทำให้รอยแดงดีขึ้นมาบ้าง แต่ถึงอย่างนั้น ก็ยังรู้สึกแสบร้อนอยู่ กูขอโทษ ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว พอเห็นว่าอาการดีขึ้น กายไปหยิบผ้าสะอาดขึ้นมาซับน้ำ และเช็คบริเวณที่โดนว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า และพอเห็นว่าไม่เป็นอะไรก็ยอมปล่อยมือ เสือ กูขอโทษ ไม่เป็นไร เรื่องกาแฟ เดี๋ยวกูชงใหม่ได้ เสือเตรียมหันไปหยิบแก้วใหม่ขึ้นมา แต่ผมกลับจับมือหนานั้นเอาไว้ มึงอย่าทำแบบนี้สิ กูทำอะไรเหรอ เสือหันมามองหน้าผมตรงๆ แต่สีหน้าของคนตรงหน้านั้นกลับดูนิ่งเรียบ ก็มึงหนีหน้ากูอ่ะ ไม่มอง ไม่ทัก หรือแม้แต่เข้าใกล้อ่ะ ก็ถูกแล้วไง กูทำตามที่กูบอกเอาไว้ มึงจะได้ไม่รู้สึกรำคาญ เวลาที่อยู่ใกล้กูอ่ะ แล้วอีกอย่างนะ กูโกหกมึงไว้เยอะ มึงคงไม่อยากอยู่กับกูหรอก รู้ได้ไงว่ากูรำคาญน่ะ ผมพูดกลับไปทันที และกูก็ไม่เคยโกรธที่มึงโกหกอ่ะ เรื่องนั้นไม่ใช่มึงคนเดียวหรอกที่ผิดอ่ะ กูเองก็ผิดที่คิดไปเองอ่ะ ทั้งที่รู้ว่าคืนนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่มึงรู้ไหม ตั้งแต่ที่มึงเข้ามาในชีวิตกูอ่ะ ชีวิตมันก็ดูวุ่นวายไปหมดอ่ะ และไม่รู้ทำไม กูกลับรู้สึกดีที่มีมึงอยู่อ่ะ จนกระทั่งวันที่ไม่มีมึงอยู่ข้างๆอ่ะ มันทำให้กูรู้สึกขาดอะไรบางอย่างไปอ่ะ และน้องบิ๊กของมึงล่ะ บิ๊กเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ เดี๋ยวนะ ที่บอกว่ามึงไม่อยู่ในสายตา เพราะว่าเห็นกูคุยกับน้องบิ๊กน่ะเหรอ พอเดินห่างออกไป เสือก็ทำเพียงพยักหน้าเบาๆ ซึ่งพอเห็นแบบนั้น มันก็ทำให้ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมเสือถึงตัดสินใจออกห่างแบบนี้ บิ๊กคือบัดดี้ที่กูจับได้ และดังนั้นการที่กูดูแลเขาอ่ะ มันก็ไม่แปลกหรือเปล่าอ่ะ มึงเองเถอะ อย่าคิดว่ากูไม่รู้นะ ว่าทำอะไรไปบ้างอ่ะ ทั้งเรื่องบัดดี้ ห้องพัก และอื่นอีกอ่ะ มึงจัดการเองหมดอ่ะ รู้แล้วเหรอ หลงคิดว่าโชคชะตาเล่นตลกกับกู แต่ที่ไหนได้ มึงกำหนดนี่เองอ่ะ ก็กูอยากอยู่กับมึงไง คำสารภาพของเสือทาผมนั้นยิ้มออกมา กูอยากอยู่ข้างมึงมานานแล้ว นานจนคิดว่าถ้ากูไม่ทำอะไรลงไปเลยอ่ะ คงไม่มีโอกาสนั้น กูก็เลยใช้กล่องสุ่มนั้นเป็นเครื่องมือทำให้เราได้ใกล้ชิดกันไง หลายนะ ผมมองหน้าอย่างหาเรื่อง ยังมีอีกเรื่องนะ ที่มึงไม่รู้อ่ะ อะไร จำปีก่อนได้ไหม ที่มึงจับฉลากแล้วบอกให้มารักกูน่ะ ผมนึกย้อนไปถึงวันนั้น วันที่ผมต้องไปบอกรักเสือ มันเป็นเรื่องที่น่าอายมากสำหรับผม เพราะวันนั้นมันคือจุดเริ่มต้นที่คนชื่อเสือเข้ามาในชีวิตของผม อย่าบอกนะว่ามึง อืม กูเองนี่แหละที่ให้มึงได้คำนั้น เสือสารภาพออกมา ตอนนั้นกูก็แค่คิดว่า ถ้ามึงบอกรักกู มันจะเป็นยังไงอ่ะ แต่พอได้ยินแล้วกูกลับคิดว่า กูคงไม่อยากปล่อยให้มึงหลุดมือไปได้อ่ะ แต่ใครจะไปคิดว่าคืนนั้น มึงจะสร้างเรื่องให้กูปวดหัว อ้วกใส่กูซะจนไม่เหลือชิ้นดีอ่ะ และสุดท้ายมันก็เลยเป็นอย่างที่มึงเห็นน่ะ สรุปทุกเรื่องที่ผ่านมาเป็นฝีมือมึง เออ กูขอโทษอีกครั้งนะ ที่ต้องทำแบบนั้นน่ะ ทั้งหมดก็เพราะว่ากูชอบมึงนะ ขวัญ นี่มึงคงไม่หลอกกูอีกใช่ไหมอ่ะ ไม่ละ อันนี้คือเรื่องจริง และมันก็เป็นแบบนั้นมาตลอดตั้งแต่แรก กูชอบมึง ชอบจนอยากอยู่ใกล้ๆมึง แต่สุดท้ายก็ทำได้แค่ย้ายไปอยู่ห้องตรงข้ามมึงไง มึงนี่มัน ผมพยายามคิดหาคำพูดมาตอบว่าคนตรงหน้า แต่มันกลับคิดไม่ออก ด่ากูได้นะ แต่อย่าแรง หัวใจกูยังช้ำอยู่ แล้วมึงไม่คิดว่าหัวใจกูบอบช้ำบ้างหรือไงอ่ะ ผมพูดด้วยเสียงสั่นเครือ เข้ามาในชีวิตกู แล้วอยู่ๆก็มาหายไปอ่ะ ไม่คิดว่ากูจะรู้สึกเจ็บบ้างเหรอ ขวัญ มันทำให้กูรู้สึกหวั่นไหวอ่ะ แล้วก็มันหนีหายไปแบบเนี้ย มึงอ่ะ มันแย่มาก ขวัญ นี่มึง เออ กูชอบมึง พอใจหรือยังอ่ะ เสือยิ้มออกมาอย่างไม่ปกปิด ก่อนจะดึงผมเข้าไปกอดจนแน่น กูได้ยินแล้ว อย่าร้องไห้นะ กูไม่อยากเห็นมึงต้องเจ็บอีกอ่ะ มึงมัน กำปั้นสองข้าง ทุบลงที่หลังคนตรงหน้า เสือปล่อยให้ผมได้ปลดปล่อยความรู้สึกทั้งหมดออกมา ก่อนที่จะผลักมันออก มือหนายกขึ้นมา แล้วค่อยๆซับน้ำตาเหล่านั้นให้ออกไป ร้องไห้จนตาบวมเลยเห็นไหม ว่าพอใครล่ะ กูขอโทษ กูสัญญานะว่าต่อไปอ่ะ จะไม่ทำให้มึงต้องร้องไห้อีกอ่ะ แต่เป็นลองอย่างอื่นแทนดีไหม เมียจ๋า ผมไม่ตอบ นอกจากเป็นปากเล็กน้อย ไม่ตอบแบบเมียแสดงว่าเป็นเมียกูแล้วใช่ไหม เดี๋ยวก่อน ใครเป็นเมียมึง แล้วอีกอย่างนะ เราอ่ะ ก็ไม่ได้เป็นอะไรกันด้วย ยังไม่เป็นอีกเหรอ กูนึกว่าเราเป็นแฟนกันแล้วซะอีกอ่ะ เสือยิ้มออกมาเล็กน้อย ถ้าอย่างนั้น เป็นแฟนกับกูนะ กูสัญญาจะดูแลมึงอย่างดีเลย พูดแล้วทำไม่ได้ล่ะ ได้สิ เตรียมรับคำข้างรักของกูได้เลย แต่ตอนเนี้ยตอบกูมาก่อน จะเป็นแฟนกับกูไหม อืม ไม่เป็นก็บ้าแล้ว ถ้างั้น ขอจูบทีหนึ่งได้มะ อยากจูบเมียจ๋ามานานแล้ว ว่าแล้วเสือกโน้มใบหน้าเข้ามา แล้วกดริมฝีปากลง แต่นั้นคงไม่พอ พอแทนที่จะหยุด เสือกลับดึงผมมาจูบอีกครั้ง จนผมคิดว่าเราควรจะหยุด เพราะกลัวคนอื่นมาเห็น พอเลย เดี๋ยวคนอื่นก็ไม่เห็นหรอก ผมโวย ถ้าอย่างนั้น เย็นนี้ กูไปหามึงที่ห้องนะ อืม ผมพยักหน้าเบาๆ ไป กลับไปทำงานได้แล้ว รู้แล้ว ว่าแต่ให้กูไปส่งที่โต๊ะทำงานไหม ไม่ต้อง กูกลับเองได้ งั้นกูไปนะ เย็นนี้เจอกัน เมียจ๋า เออ ไปได้แล้ว ผมเอ่ยปากไล่ ทั้งที่ใบหน้าในตอนนี้เต็มไปด้วยความสุข ตอนนี้ผมรู้แล้วว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้น ไม่ใช่โชคชะตา แต่มันเป็นเพราะดูเสือกำหนด จากกล่องสุ่มที่ทำให้ผมได้เจอกับความรัก ผมคิดว่าต้องเปลี่ยนชื่อมันใหม่ เป็นกล่องสุ่มรักที่เสือทำมันขึ้นมา เพื่อความรักของเราสองคน จบแล้วนะครับสำหรับกล่องสุ่มรักนะครับ หวังว่าคงถูกใจใครหลายคนนะครับ ยังไงก็ฝากเสือกับของขวัญไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันเรื่องใหม่นะครับ บ๊ายบาย